โน เสียงตบเพียงครั้งเดียวกลับปลุกราชินีในเงาให้ตื่นขึ้น ไม่มีใครรู้ว่าผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง จะสามารถทำให้ทั้งคาสิโนต้องสั่นสะเทือน แต่เมื่อความแค้นของน้องสาวกลายเป็นไฟในหัวใจของราชินี คืนนี้จะไม่มีใครออกไปจากที่นี่ได้น้องสาวถูกตบเบี้ยในคาสิโน ใครจะรู้พี่สาวคือราชินีโลกมายา พาน้องล้างแค้นถล่มคาสิโนทันที เสียงชิปกระทบโต๊ะก้องกังวานในห้องพนัน แสงนีออนสีเขียวสลัวสาดลงบนหน้าคนที่นั่งรอผล กลิ่นบุหรี่หนาทึบลอยวนปะทะจมูก ฝ่ามือเย็นเยียบจับตัวน้องสาวแน่น สายตาผู้คนหยุดมองเสียงลมหายใจเงียบงัน เธอทำอะไรกับน้องฉันเธอพูดเสียงเบาแต่แข็งกร้าว อากาศในห้องจับใจเหนียวหนืด ไฟกระพริบเมื่อสาวใส่โทรศัพท์ส่องสัญญาณ เจ้ามือห้องสูงส่งเดินเข้ามาใบหน้าเย็นชา มือเธอสั่นเล็กน้อยขณะที่ฝืนกลั้นอารมณ์ เธอรู้ว่าทุกสายตาจ้องมาที่เธอ แต่เธอไม่หวั่นไหวเพียงแค่รอเวลาที่จะปล่อยพลัง น้องสาวซบหน้าลงมือประคองแก้มที่แดง เสียงพูดคุยเบาๆหยุดชั่วขณะ จู่ๆระบบไฟในห้องดับมืดมิด เสียงเครื่องจักรเงียบหาย ในความมืดมีแสงว่าเปลวไฟแดงจากไฟฉุกเฉิน เธอยืนขึ้นซ่อนเงาร่างในความมืด เสียงหัวใจเต้นแรงกึกก้องในหู ฝ่ามือจับด้ามมีดเล็กซ่อนในชุด สายลมเย็นพัดผ่านประตูล็อกเอง เจ้ามือเผชิญหน้าเงยคิ้วมอง เพราะเธอทำกับน้องฉันเธอกระซิบ เสียงมีดเฉียวผ่านอากาศเบา และในวินาทีนั้นทุกดวงตาอ้าปากค้าง ความเงียบสิ้นสุดเมื่อเสียงกระแทกคำรามก้องแสงไฟฉุกเฉินกระพริบสลับกับเงาร่างที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อนทั่วห้องพนัน เจ้ามือพยายามถอยหลังแต่สายตาเธอยังคงตรึงไว้แน่น เธอเดินช้าๆเหมือนเสือที่เล็งเหยื่อในมุมมืด เสียงหายใจของคนรอบข้างหนักและถี่ บางคนพยายามลุกแต่กลับถูกความกลัวตรึงไว้กับเก้าอี้ น้องสาวมองขึ้นน้ำตาไหลพรากแต่ในแววตานั้นมีความเชื่อมั่น พี่สาวค่อยๆยกมือขึ้นเปิดเผยสัญลักษณ์แหวนสีดำสลักรูปงู เสียงกระซิบแพร่กระจายราชินีโลกมายากลับมาแล้ว เจ้ามือหน้าเสียสั่นระริกเหมือนคนเห็นผี ไฟทั้งห้องกลับมาดว่างอีกครั้งพร้อมภาพจากกล้องทุกมุมเปิดฉายบนจอใหญ่ ภาพจากคาสิโนทั่วเมืองแสดงให้เห็นทีมของเธอบุกเข้ายึดทุกโต๊ะพนัน เสียงกรีดร้องดังขึ้นข้างนอก บอดี้การ์ดพุ่งเข้ามาแต่ถูกลูกน้องในเงามืดของเธอสกัดไว้หมด เธอก้าวเข้าหาโต๊ะพนันที่เคยทำร้ายน้องสาว มือเธอวางชิปกองใหญ่ลงกลางโต๊ะ เราจะเล่นเกมสุดท้ายเธอพูดเสียงเรียบ ถ้าเธอแพ้ที่นี่จะกลายเป็นซาก เจ้ามือกลืนน้ำลายมองเหงื่อที่ไหลบนหน้าผากตัวเอง ไพ่ในมือสั่นแต่ก็ยังจำต้องเล่นต่อ ทุกสายตาในห้องจับจ้องเฝ้ารอดูผลลัพธ์ของเกมที่ไม่มีใครคาดเดาได้ น้องสาวยืนอยู่ข้างหลังมือกำชายเสื้อพี่ไว้แน่น เสียงเพลงในคาสิโนหยุดลงเหลือเพียงเสียงหัวใจของทุกคนที่เต้นรัว ไพ่ใบสุดท้ายถูกพลิกขึ้น เงียบงันทั้งห้อง แล้วรอยยิ้มบางเบาปรากฏบนใบหน้าของราชินีโลกมายารอยยิ้มของเธอเย็นเยียบแต่สง่างาม แสงไฟสะท้อนในดวงตาที่เต็มไปด้วยประกายคมราวเพชร เจ้ามือมองไพ่ของตัวเองแล้วดวงตาเริ่มเบิกกว้าง เสียงไพ่ตกจากมือดังเบาๆแต่กลับเหมือนระเบิดในใจทุกคน เธอชนะ เธอชนะด้วยไพ่ที่ไม่มีใครเคยเห็นในคาสิโนนี้มาก่อน น้องสาวยกมือขึ้นปิดปากน้ำตาไหลพรั่งพรูด้วยความโล่งใจ คนทั้งห้องลุกขึ้นบ้างร้องบ้างตะโกนบ้างถอยหนีอย่างตื่นตระหนก เจ้ามือทรุดลงคุกเข่าเสียงดังสะท้อนบนพื้นหินอ่อน เธอเดินเข้าหาเขาอย่างช้าๆส้นรองเท้ากระทบพื้นแต่ละก้าวดังก้องในความเงียบ นี่คือราคาของการแตะต้องเลือดของฉันเธอพูดชัดทุกถ้อยคำมือของเธอแตะไหล่ของเจ้ามือเบาๆก่อนจะก้มลงกระซิบข้างหู คำพูดนั้นเบาจนแทบไม่ได้ยินแต่ทำให้เขาหน้าเสียและลมหายใจสะดุด ทันใดนั้นเสียงระเบิดเบาๆดังขึ้นจากชั้นล่างของคาสิโน พื้นสั่นสะเทือนฝุ่นและเศษกระจกปลิวกระจาย ไฟดับลงอีกครั้งเหลือเพียงแสงแดงวาบจากเปลวไฟที่ลุกในมุมห้อง เธอหันกลับไปมองน้องสาวดวงตาแน่วแน่และสงบ ไปเถอะเธอพูดเบาๆน้องสาวรีบวิ่งเข้ามาจับมือพี่แน่นทั้งสองวิ่งฝ่าควันและเสียงหวีไซเรน เบื้องหลังคือคาสิโนที่เริ่มลุกไหม้ทั้งหลัง เสียงผู้คนวิ่งหนีเสียงแก้วแตกและเสียงไฟลุกดังประสานกันเป็นจังหวะของความพินาศ เธอหันกลับมามองอีกครั้งก่อนออกจากประตูใหญ่ ใบหน้าของเธอยังเรียบนิ่ง แต่ในแววตานั้นเต็มไปด้วยบางอย่างที่ไม่มีใครล่วงรู้ได้ บางอย่างที่ทั้งโลกกำลังจะได้เห็นในไม่ช้า ลมยามค่ำพัดแรงเมื่อประตูคาสิโนเปิดออก ควันและแสงไฟสีส้มส่องผ่านเส้นผมของเธอที่ปลิวไหว เสียงไซเรนของตำรวจเริ่มดังขึ้นจากระยะไกล แต่เธอไม่หันกลับมามอง รองเท้าส้นสูงกระทบพื้นคอนกรีตทีละก้าวอย่างมั่นคง น้องสาวหอบหายใจมือยังจับแน่นไม่ยอมปล่อย พี่เราจะไปไหนต่อเสียงเธอสั่นเล็กน้อย พี่สาวมองขึ้นไปบนฟ้าดวงดาวพร่างพรายสะท้อนในดวงตา ไปที่ที่พวกนั้นไม่กล้าแตะต้องเรา เธอตอบด้วยเสียงราบเรียบแต่แฝงความเด็ดขาด เบื้องหลังคือเปลวไฟที่ลุกโชนราวกับนรกถูกเปิดออก เสียงกระจกแตกดังรัวเหมือนเสียงปรบมือของปีศาจ น้องสาวหันกลับไปมองน้ำตาไหลด้วยทั้งความกลัวและความโล่งใจ แต่ในใจเธอมีคำถามที่ไม่กล้าเอ่ย พี่สาวคนนี้เป็นใครกันแน่ หญิงผู้ที่โลกเรียกว่าราชินีโลกมายา หญิงที่สามารถสั่งให้ไฟเผาผลาญอาณาจักรการพนันในคืนเดียว รถสีดำมันวาวจอดอยู่ตรงหัวมุมถนน ชายชุดสูทเปิดประตูให้เธอพาน้องสาวขึ้นรถโดยไม่พูดอะไร ภายในรถหรูมืดสนิทมีเพียงแสงจากหน้าจอเล็กที่ฉายภาพข่าวสดจากคาสิโน ผู้ประกาศกำลังพูดด้วยเสียงสั่นคาสิโนกลางเมืองถูกทำลายโดยกลุ่มลึกลับที่นำโดยหญิงลึกลับในชุดดำ เธอยิ้มบางๆแล้วเอื้อมมือปิดหน้าจอ ความเงียบปกคลุมทั่วรถ น้องสาวหันมามองอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว พี่ทุกอย่างนี้คือแผนของพี่ใช่ไหม เธอหันมาช้าๆดวงตาเต็มไปด้วยแสงวาวที่ยากจะอ่านออก แผนเหรอเธอกระซิบเบาๆนี่มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เสียงเครื่องยนต์คำรามต่ำขับเคลื่อนรถออกจากซากเมืองที่เต็มไปด้วยควัน ไฟถนนสะท้อนผ่านกระจกหน้ารถเป็นเส้นแสงยาว ฝนเริ่มโปรยลงมาช้าๆกลิ่นฝนผสมกลิ่นควันไม่ลอยเข้ามาในรถ น้องสาวกอดตัวเองแน่นความเย็นซึมผ่านผิวจนสั่น พี่สาวยังนั่งนิ่งสายตาจับจ้องไปข้างหน้า ริมฝีปากเธอขยับเล็กน้อยเหมือนพูดกับตัวเอง พวกเขาคิดว่าฉันหายไปจากโลกนี้แล้ว เสียงนั้นเย็นจัดแต่สงบนิ่งราวกับพูดถึงเรื่องที่รอคอยมานาน น้องสาวมองใบหน้าพี่ในเงามืดของไฟถนน พี่พวกเขาคือใคร เธอหันมาช้าๆรอยยิ้มบางเผยบนมุมปาก คนที่เผาฝังแม่ของเราไว้ใต้คาสิโนนั่น น้องสาวเบิกตากว้างหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก เธอพยายามพูดแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ภาพความทรงจำแวบกลับมาในหัวกลิ่นไม่เสียงกรีดร้องและเปลวไฟในคืนนั้น น้ำตาเริ่มรินออกมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะกลัว มันคือความโกรธที่สุมอยู่ในใจ พี่สาวเอื้อมมือมาจับมือของน้องแน่น คืนนี้เป็นแค่การเริ่มต้นของคืนล้างแค้น รถคันนั้นแล่นเข้าไปในอุโมงค์ยาวมืดมิด เสียงฝนค่อยๆหายไปเหลือเพียงเสียงหัวใจสองดวงที่เต้นแรงขึ้นเรื่อยๆและในเงามืดลึกสุดของอุโมงค์เสียงโทรศัพท์ของเธอดังขึ้น เธอกดรับโดยไม่พูดอะไร เสียงปลายสายเอ่ยขึ้นอย่างแผ่วเบาราชินีโต๊ะถัดไปพร้อมแล้ว เธอยิ้มเล็กน้อยดวงตาเปล่งประกายเยือกเย็น ดีถึงเวลาที่โลกจะรู้ว่าเกมนี้ไม่มีใครหนีพ้นได้ไฟปลายอุโมงค์สว่างขึ้นเมื่อรถแล่นออกสู่ทางด่วนสายเปลี่ยว เมืองทั้งเมืองอยู่เบื้องล่างดั่งแสงระยิบของดาวที่จมหายกลางหมอกฝน พี่สาวเปิดหน้าต่างให้ลมเย็นพัดเข้ามาเส้นผมปลิวสะบัดราวเงาเสือในความมืด โทรศัพท์ในมือยังส่องแสงสีน้ำเงินเยือกเย็นบนใบหน้าเธอ ส่งสัญญาณไปที่โต๊ะที่สองเธอพูดเรียบ เสียงตอบรับสั้นและนิ่งรับทราบราชินี น้องสาวมองภาพนั้นอย่างเงียบงันหัวใจเต็มไปด้วยคำถามและความกลัวที่ซ่อนอยู่ พี่จะทำอะไรต่อจากนี้เธอถามเสียงเบา พี่สาวหันมาช้าๆริมฝีปากยกขึ้นเล็กน้อย เราจะเปิดไพ่ใบที่โลกยังไม่เคยเห็น เธอหยิบกระเป๋าใบเล็กออกมาเปิดเผยแผ่นชิปสีทองที่มีตราสัญลักษณ์รูปงูคู่ ชิประยิบวาวสะท้อนแสงเหมือนมีชีวิต นี่คือกุญแจของพวกมันทั้งหมดเธอพูดพร้อมมองออกไปนอกหน้าต่าง ทุกคาสิโนในเมืองนี้ทุกข้อตกลงใต้โต๊ะทุกคนที่ขายวิญญาณเพื่อเงิน เสียงของเธอแผ่วลงแต่ความเย็นเยียบแผ่ซ่านไปทั่วรถ คืนนี้พวกเขาจะรู้ว่าความยุติธรรมไม่ได้ซื้อด้วยชิปทอง รถจอดที่อาคารร้างกลางเมือง ป้ายไฟที่เคยเขียนชื่อคาสิโนดังตอนนี้พังยับเหลือเพียงตัวอักษรบางส่วนที่กระพริบแสงอ่อนๆเธอลงจากรถเสียงรองเท้าดังแกรกบนเศษกระจก น้องสาวตามหลังใบหน้ายังซีดแต่แฝงความเด็ดเดี่ยว เมื่อเข้าไปด้านในเสียงกลไกบางอย่างเริ่มทำงาน ไฟนีออนสีแดงสว่างขึ้นทีละดวงเผยให้เห็นโต๊ะพนันกลางห้อง มีคนรออยู่แล้วชายแก่ในสูทดำดวงตาเฉียบคมเหมือนคนที่รู้ความลับของทุกเกมในโลก ในที่สุดราชินีก็กลับมาเขาพูดช้าๆเธอหยุดตรงข้ามโต๊ะดวงตาสองคู่สบกัน และอากาศรอบห้องก็หนาวเยือกลงอย่างกระทันหัน เธอมองชายแก่ตรงหน้าดวงตาคมของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่ไม่มีความอบอุ่น มือของเขาแตะที่โต๊ะเบาๆเสียงไม้กระทบกันดังชัดในความเงียบ ฉันรอวันนี้มานานเขาพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่แฝงอำนาจ คืนที่ราชินีโลกมายาจะกลับมาเปิดเกมสุดท้าย พี่สาวไม่ตอบเพียงค่อยๆนั่งลงตรงข้ามโต๊ะ สายตาทั้งคู่ประสานกันนิ่งเหมือนการดวลของนักล่าในเงามืด น้องสาวยืนนิ่งอยู่ข้างหลังหัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงจังหวะในอก แสงนีออนสีแดงกระพริบสลับแสงเงาทำให้ใบหน้าของทุกคนดูราวกับอยู่ในฝันร้าย เกมนี้เดิมพันด้วยอะไรเธอเอ่ยเสียงเรียบ ชายแก่ยิ้มมุมปากยกขึ้นช้าๆชีวิตของน้องสาวเธอ เสียงนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางใจ น้องสาวสะดุ้งหันไปมองพี่ด้วยแววตาตกใจสุดขีด แต่พี่สาวกลับนิ่งสนิทไม่มีแม้แต่อาการสั่น เธอกล้าเดิมพันกับฉันเรื่องนี้หรือ ฉันไม่ได้กล้าชายแก่พูดช้าๆแต่ฉันรู้ว่าเธอไม่มีวันยอมแพ้ บรรยากาศรอบโต๊ะเริ่มแน่นขนาดด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็น เสียงเครื่องกลในผนังเริ่มทำงานโต๊ะพนันค่อยๆหมุนขึ้นจากพื้น บนโต๊ะมีไพ่เรียงชุดใหม่มันไม่เหมือนไพ่ทั่วไป ทุกใบมีเครื่องหมายสีดำแปลกตาสัญลักษณ์งูพันรอบดวงตา พี่สาวมองไพ่พวกนั้นนิ่งแล้วเอื้อมมือไปจับหนึ่งใบ ความเย็นเฉียบแล่นเข้าสู่ปลายนิ้ว แสงรอบห้องสั่นไหว ชายแก่หัวเราะเบาๆเกมนี้ไม่ใช่การพนันธรรมดาราชินี นี่คือเกมของจิตวิญญาณ เธอเงยหน้ามองเขาแววตาเยือกเย็นราวน้ำแข็ง งั้นก็ถึงเวลาที่โลกจะรู้ว่าฉันไม่ได้กลับมาเพื่อเล่น ลมหายใจรอบห้องชะงักงัน แสงไฟนีออนสีแดงเริ่มหมุนวนรอบโต๊ะเหมือนวงแหวนแห่งพิธีกรรม เสียงลมหวิวแผ่วลอดเข้ามาจากผนังร้าวของอาคารเก่า โต๊ะพนันสั่นเล็กน้อยเหมือนมีบางสิ่งตื่นขึ้นจากใต้พื้น ชายแก่ยังคงยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นเริ่มสั่นเมื่อแสงใต้โต๊ะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้ม เธอกำลังทำอะไรเขาถามเสียงต่ำพี่สาวก็มองไพ่ในมือเส้นเลือดที่หลังมือเริ่มเปล่งแสงสีน้ำเงิน คืนนี้ไม่ใช่แค่เกมของเธอเธอพูดเสียงเย็น นี่คือคืนที่ทุกวิญญาณที่ถูกขายจะได้คืนเสียงของตัวเอง แสงจากโต๊ะพุ่งขึ้นกลางอากาศเป็นเส้นสายสลับวนรอบร่างเธอ เสียงกระจกแตกดังรัวจากรอบห้อง ภาพในจอมอนิเตอร์ทั้งหมดสั่นและฉายภาพใบหน้าผู้คนที่เคยหายไปจากคาสิโนนั้น ผู้หญิงผู้ชายเด็กคนแก่ทุกใบหน้าเหมือนเฝ้ามองการคืนชีพของบางสิ่งที่ถูกลืม ชายแก่เริ่มถอยหลังเหงื่อไหลลงข้างขมับ เธอไม่ควรเรียกมันกลับมา เสียงของเขาแผดดังแต่แฝงความกลัวที่แท้จริง พี่สาวยกสายตาขึ้นดวงตาเปล่งแสงเยือกเย็น พวกมันไม่ได้จากไป พวกมันแค่รอวันที่ความยุติธรรมจะตื่น สายฟ้าแลบวาบเข้ามาทางหน้าต่างเสียงฟ้าผ่ากระแทกผนังจนสั่นสะเทือนทั้งอาคาร โต๊ะพนันแตกออกกลางพร้อมเปลวไฟสีน้ำเงินที่ลุกขึ้นสูง ชายแก่กรีดร้องขณะไฟนั้นพุ่งเข้าสู่ร่าง เสียงของเขาแหลมสูงก่อนจะเงียบลงราวถูกกลืนหายไป เมื่อแสงค่อยๆจางลงเหลือเพียงเท่าสีดำที่ค่อยๆลอยขึ้นสู่เพดาน น้องสาวมองภาพนั้นด้วยความตกตะลึงมือสั่นสะท้าน เธอหันไปหาพี่สาวแต่สิ่งที่เห็น คือเงาร่างของพี่ในชุดดำเปล่งแสงอ่อนๆรอบตัว แสงนั้นดูงดงามแต่แฝงความเศร้าลึกซึ้ง พี่ เสียงน้องเบาแทบกระซิบ เธอยิ้มบางๆ เกมของเราจบแล้ว เธอยืนอยู่ท่ามกลางควันสีฟ้าที่ลอยวนรอบตัว แสงจากเปลวไฟค่อยๆมอดลงเหลือเพียงความเงียบอันหนาวเยือก น้องสาวค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้มือสั่นเทา พี่หมายความว่าไงจบแล้วเหรอ พี่สาวหันมาช้าๆแววตาเต็มไปด้วยความสงบ แต่ใต้ความสงบนั้นมีบางอย่างกำลังคุกรุ่น ทุกคนที่เคยถูกคาสิโนกลืนกินพวกเขาได้กลับคืนแล้ว เสียงของเธอนุ่มลึกแฝงความหนักแน่นราวกับเสียงของโลกใต้พิภพ น้องสาวมองรอบห้องเห็นภาพเงาโปร่งใสของผู้คนค่อยๆลอยหายไป ใบหน้าของพวกเขาสงบยิ้มบางก่อนจะจางหายราวละอองแสง น้ำตาเริ่มไหลอุ่นบนแก้มน้องสาว แล้วพี่ล่ะพี่จะไปไหน พี่สาวยกมือขึ้นลูบผมของน้องเบาๆ สัมผัสนั้นอ่อนโยนแต่เย็นเยียบเหมือนหมอกยามรุ่ง ฉันสัญญาไว้กับวิญญาณเหล่านั้น ถ้าฉันเปิดเกมนี้สำเร็จฉันต้องเป็นคนปิดมันเอง น้องสาวส่ายหน้าแรง ไม่ ฉันไม่ให้พี่ไปอีกแล้ว เสียงของเธอสั่นสะท้านด้วยความกลัว แต่พี่สาวเพียงยิ้มเธอเอื้อมมือจับแก้มของน้องเบาๆ เธอจะไม่อยู่คนเดียวอีกต่อไป เลือดของเราจะทำให้โลกนี้ยุติธรรมกว่าที่เคย จู่ๆพื้นห้องเริ่มสั่นอีกครั้ง แสงสีน้ำเงินจากรอยแตกบนพื้นเปล่งขึ้นสว่างจ้า น้องสาวร้องเรียกชื่อพี่แต่ร่างของเธอเริ่มถูกกลืนด้วยแสง ผมของเธอปลิวฟูเหมือนต้องแรงลมเหนือมนุษย์ จำไว้นะ เสียงเธอดังขึ้นกลางแสงนั้น อย่าเดิมพันด้วยหัวใจของเธอเหมือนที่ฉันเคยทำ แล้วแสงทั้งหมดก็ระเบิดออกเป็นประกายกระจายทั่วห้อง อาคารทั้งหลังเงียบงันลงในชั่ววินาที เหลือเพียงน้องสาวยืนอยู่กลางเถ้าควัน และชิปทองหนึ่งเหรียญตกอยู่ตรงหน้าเธอ สัญลักษณ์งูคู่ยังคงเปล่งแสงแผ่วเบาไม่ดับน้องสาวค่อยๆก้มลงมองชิปทองที่อยู่ตรงหน้า แสงจากมันสะท้อนเข้าตาเป็นประกายวาบเหมือนแสงสุดท้ายของดวงดาวที่กำลังจะดับ เธอยื่นมือไปแตะเบาๆความเย็นแผ่ซ่านขึ้นจากปลายนิ้วเข้าสู่หัวใจ ทันใดนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นในหัว เสียงนั้นอ่อนโยนละมุนเหมือนเสียงของพี่สาว อย่ากลัวเกมนี้ยังไม่จบจริงๆหัวใจเธอเต้นแรงร่างกายแข็งค้าง รอบตัวเริ่มสั่นไหวอีกครั้ง เศษกระจกที่แตกกระจายเริ่มลอยขึ้นช้าๆราวกับถูกแรงบางอย่างดึง ไฟนีออนที่ดับไปทั้งหมดค่อยๆติดขึ้นใหม่ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่สีแดงเป็นแสงทองสว่างอุ่นราวพระอาทิตย์แรกของเช้า น้องสาวมองรอบห้องที่กำลังเปลี่ยนสภาพ จากซากพังกลายเป็นห้องพนันหรูที่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง บนผนังปรากฏภาพของพี่สาวในชุดดำ เธอยืนอยู่ตรงกลางจอดวงตาคมยังคงเต็มไปด้วยพลัง โลกมายาไม่ได้ตายไปกับฉันเสียงของเธอก้องไปทั่วห้อง มันเพิ่งถูกส่งต่อให้คนที่คู่ควร น้องสาวยกมือขึ้นแตะอกตัวเอง แสงจากชิปทองส่องเข้าที่หน้าอก รอยสัญลักษณ์งูคู่ค่อยๆปรากฏบนผิวใต้กระดูกไหปลาร้า เสียงเครื่องจักรในผนังเริ่มทำงานอีกครั้ง กลไกของโต๊ะพนันที่แตกพังเริ่มประกอบตัวกลับอย่างลึกลับ น้องสาวมองโต๊ะนั้นแล้วเงยหน้าขึ้น แววตาของเธอไม่สั่นไหวอีกต่อไป ถ้าเกมนี้ยังไม่จบเธอพูดเสียงเบาแต่มั่นคง งั้นฉันจะเป็นคนเปิดไพ่ใบต่อไปเอง ทันใดนั้นไฟทุกดวงดับลงอีกครั้ง เหลือเพียงแสงจากชิปทองในมือเธอ มันเต้นระยิบเหมือนหัวใจของสิ่งมีชีวิต และในเงามืดเบื้องหลังมีเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นจากที่ไกลออกไป เสียงนั้นคล้ายพี่สาวแต่ลึกและทรงพลังยิ่งกว่าเดิม พี่สาวเดินช้าๆไปข้างหน้า สายตาทุกคู่ในคาสิโนจับจ้องมาที่เธอ เสียงเพลงหรูหราที่เคยคลึกครื้นค่อยๆเงียบลง ราวกับมีแรงกดดันบางอย่างแผ่ซ่านไปทั่วอากาศ เธอยิ้มบางๆแต่ในรอยยิ้มนั้นกลับซ่อนพลังและความเย็นเยียบ เจ้าของคาสิโนเริ่มขยับเก้าอี้ เหงื่อไหลซึมที่ขมับ คุณคือใครเขาถามเสียงสั่น พี่สาวยกนิ้วขึ้นแตะโต๊ะพนัน แสงไฟสะท้อนบนปลายนิ้วเธอวาววับ คนที่เจ้าตบหน้าน้องข้าต้องชดใช้ เธอสะบัดผ้าคลุมไหล่ออก เผยรอยสักลึกลับที่ส่องประกาย เสียงกระซิบจากผู้คนรอบข้างดังระงม ราชินีโลกมายาเป็นเธอจริงๆหรือ ไพ่ในมือของดีลเลอร์เริ่มสั่น ชิปเงินบนโต๊ะร่วงกระจาย พลังบางอย่างจากตัวเธอเริ่มหมุนวน เปลวไฟสีทองลอยเหนือฝ่ามือ น้องของข้าไม่มีวันต้องร้องไห้อีก เธอกระแทกฝ่ามือลงบนโต๊ะ แรงระเบิดแห่งแสงพุ่งกระจายทั่วคาสิโน ภาพทุกอย่างพลันหยุดนิ่ง ผู้คนมองรอบตัวด้วยความสับสน กระจกแตกสะท้อนเป็นเศษแสง เสียงหัวเราะของพี่สาวดังแผ่ว แต่กลับแผ่พลังอันเยือกเย็นจับหัวใจทุกคน โต๊ะพนันเริ่มละลายราวกับน้ำแข็ง เหรียญทองกลายเป็นผงทราย และในดวงตาของพี่สาว มีเพียงเปลวไฟแห่งความแค้นที่ไม่ดับสิ้นเสียงหัวใจของคนทั้งคาสิโนเต้นแรง บางคนเริ่มกรีดร้อง บางคนพยายามหนี แต่ร่างของพวกเขากลับขยับไม่ได้ พี่สาวเดินผ่านโต๊ะพนันที่พังยับ ทุกย่างก้าวของเธอทิ้งรอยแสงสีทองไว้เบื้องหลัง อากาศเริ่มสั่นไหว กลิ่นควันและกลิ่นโลหะลอยปะปนกัน เจ้าของคาสิโนลุกขึ้น มือของเขาสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ เจ้าจะทำอะไร เขาตะโกน แต่เสียงของเขากลับสะท้อนออกมาเบาเหมือนเสียงกระซิบ พี่สาวก้าวเข้าหาเขาช้าๆ แสงรอบตัวเธอสว่างขึ้นทุกขณะ เจ้าทำให้น้องข้าร้องไห้ต่อหน้าผู้คน เธอกล่าวเสียงเรียบ ข้าจะทำให้เจ้ารู้ว่าความอับอายรู้สึกอย่างไร เธอยกมือขึ้น โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน ไฟจากโคมระย้าบนเพดานแตกกระจาย เศษแก้วปลิวลงมาราวหิมะคมกริบ ผู้คนหมอบลง เสียงร้องไห้ปนเสียงภาวนา น้องสาวยืนอยู่ตรงมุมห้อง มองภาพทั้งหมดด้วยดวงตาเบิกกว้าง พี่สาวหันกลับมามองเธอ ใบหน้าเธอนุ่มนวลขึ้นเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะกล่าวเบาๆ นี่คือโลกของข้าและไม่มีใครแตะต้องเลือดเนื้อของข้าได้ แสงสีทองระเบิดออกอีกครั้ง คาสิโนทั้งแห่งสั่นสะเทือน โต๊ะไพ่เหรียญทุกสิ่งลอยขึ้นกลางอากาศ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากความว่างเปล่า ราชินีโลกมายาเจ้ากลับมาแล้ว เสียงจากความว่างค่อยๆจางหาย เหลือเพียงความเงียบปกคลุมทั่วคาสิโน เศษแก้วตกกระทบพื้นอย่างช้าๆ แสงสีทองที่เคยร้อนแรงเริ่มจางลง พี่สาวยืนอยู่กลางหมอกควัน ดวงตาของเธออ่อนแสงลงแต่ยังเปี่ยมด้วยพลัง น้องสาวค่อยๆเดินเข้าไปหา มือเล็กสั่นเทาแต่แน่วแน่ พี่พอแล้ว เธอพูดเบาๆ น้ำตาไหลอาบแก้ม พี่สาวมองหน้าน้อง รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความรักปรากฏขึ้น ข้าไม่ได้ต้องการทำลาย เธอกระซิบ ข้าเพียงอยากให้โลกนี้รู้ว่าไม่มีใครทำร้ายเราได้อีก เปลวไฟรอบตัวเริ่มหายไป เหลือเพียงลมอุ่นที่พัดผ่านผิว เสียงเครื่องสล็อตค่อยๆกลับมาทำงานอีกครั้ง แต่บรรยากาศไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผู้คนที่เหลืออยู่ต่างคุกเข่ามองราชินี ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความเคารพ พี่สาวหันไปจับมือน้อง ไปเถอะที่นี่ไม่คู่ควรกับน้ำตาของเจ้าอีกแล้ว ทั้งคู่เดินออกจากคาสิโนที่พังยับ ผ่านแสงไฟนีออนที่กระพริบสลับเหมือนอำลา ประตูปิดลงเบื้องหลังพวกเธอ ทิ้งไว้เพียงเสียงลมหายใจแห่งความเงียบ และตำนานของราชินีโลกมายา หญิงผู้ล้างแค้นเพื่อศักดิ์ศรีของเลือดเนื้อเดียวกัน ไม่มีใครรู้ว่าเธอไปที่ไหน แต่ทุกคาสิโนในเมือง ต่างปิดไฟลงก่อนเที่ยงคืนตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา